สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมส้มจี๊ด9ธันวาครับ วันนี้เป็นวันที่5นะครับในการถ่ายทอดสดเคอร์ฟิวนะเคอร์ฟิวตอนนี้เวลา 3 ทุ่ม 30 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าในตัวเมืองสุราษฎร์วันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเราไปชมกันเลยครับ วันนี้ผมก็เริ่มต้นจากโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้ลมแรงนะครับวันนี้ลมแรงนะครับ การถ่ายทอดสดวันนี้ต้องขอขอบคุณสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ TrueMove S4G นะครับ การถ่ายทอดสดเป็น Live U นะครับ Live U นะครับ ระบบเสียงและภาพจะคมชัดนะครับ มาชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ในตัวเมืองสุราษฎร์นะครับ ก่อนเคอร์ฟิวนะครับก่อนเคอร์ฟิวนะครับ ติดไฟแดงครับติดไฟแดงครับเลยช้านะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็อย่าลืมนะครับรักษาและดูแลตัวเองด้วยนะครับเวลาออกจากบ้านก็ ใส่แมสหรือหน้ากากอนามัยนะครับเพื่อป้องกันตัวเราเองนะครับ และครอบครัวของเรานะครับ ตอนนี้มันติดไฟแดงอยู่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับกดติดตามนะครับช่อง Channel YouTube นะครับปั่นทุกที่ที่มีทางครับจะนำเสนอสาระดีๆนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะครับในทุกๆวันนะครับ วันนี้ก็ช่วงบ่าย 2 โมงก็ไปมอบผลิตภัณฑ์นะครับ กล่องอะคริลิกใสนะครับให้กับ สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ทั้งหมด100 กล่องนะครับ โดย รวมสินทำป้ายนะครับแยกบางกุ้งนะครับกับกลุ่มบิ๊กไบค์ สุราษฎร์ธานีนะครับ ติดไฟแดงอยู่ครับติดไฟแดงอยู่ครับ ตอนนี้ผมติดไฟแดงอยู่แยกพาณิชย์นะครับแยกพาณิชย์ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆแจ้งผมด้วยนะครับว่าเวลากี่โมงนะครับอย่าลืมนะครับแจ้งผมด้วยนะครับว่ากี่โมงแล้วนะครับผมจะได้เข้าบ้านก่อน4 ทุ่มนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างมากครับ การเราวิ่งเกินเวลานะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนครับในตัวเมืองสุราษฎร์ครับ ตอนนี้ เรากำลังจะขึ้น สะพาน โรงแรมวังใต้ครับ สะพานโรงแรมวังใต้ครับ การฝ่าฝืนเคอร์ฟิวนี่มีโทษนะครับ จำคุกไม่เกิน2 ปีนะครับ ปรับไม่เกิน 40,000 บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ เมื่อวานนี้ทั่วประเทศมีคนฝ่าฝืน600 กว่าคนนะครับ ทุกคนถูกดำเนินคดีหมดนะครับก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกมานะครับ4 ทุ่มก็คือนอนอยู่บ้านครับ หลังตี 4ไปแล้วถึงออกได้ครับ ออกมาก็อย่าลืมนะครับสวมใส่หน้ากากนะครับหน้ากากอนามัยครับหรือแมสนะครับ เพื่อป้องกันตัวเราเองครับ รถเงียบครับวันนี้ รถไม่มีครับ ดูครับ เห็นไหมครับรถไม่มีนะครับ รถไม่มีครับ ดูครับรถไม่มีครับวันนี้ รถก็จะโล่งแบบนี้ครับ นี่ครับ รถก็จะโล่งนะครับ เดี๋ยวเราไปตรงท่าปลาวาฬครับท่าปลาวาฬครับ นี่ท่าปลาวาฬนะครับ ท่าปลาวาฬครับ นี่คือท่าปลาวาฬนะครับ คนไม่มีครับ ตอนนี้คนก็เริ่ม กลับบ้านนะครับเริ่มทยอยกลับบ้านนะครับ มันจะได้ยินเสียงรถมอไซค์ชัดหน่อยนะครับเพราะว่าผมใช้ระบบถ่ายทอดสดเป็นไลฟ์อยู่นะครับมันรับเสียงรอบทิศทางนะครับ นะครับ ที่เห็นไฟเป็นยาวๆนั่นคือไฟสะพานนะครับสะพานศรีตาปีนะครับไฟสะพานศรีตาปีครับ เราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ป้องกันนะครับตัวเราเองนะครับ แล้วก็คนรอบข้างเรานะครับ ออกจากบ้านก็สวมใส่หน้ากากอนามัยครับหรือแมสนะครับ อย่าไปอยู่ในจุดสถานที่เสี่ยงนะครับ เราจะได้ปลอดภัยนะครับจากโควิด -19 นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะผ่าน หน้าจวนผู้ว่านะครับ ดูรถเริ่มเงียบครับ แต่ก็ยังมีรถวิ่งครับยังมีรถวิ่งมั่งปะปายนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือในตัวเมืองสุราษฎร์ธานีครับ ไปชมสะพานศรีตาปีครับดูทางซ้ายครับ ทางซ้ายมือเรานะครับสะพานศรีตาปีครับ ชมสะพานครับ นะครับ สะพานศรีตาปีครับ สะพานสวยงามของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ยามค่ำคืนก็จะสวยไงครับ ไฟจะดับตอน 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ไฟสะพานศรีตาปีจะดับตอน 4 ทุ่มครึ่งนะครับแจ้งเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เพราะว่า 4 ทุ่มก็ไม่มีคนเห็นแล้วครับ กลับบ้านกันหมดแล้วครับ สะพานศรีตาปีครับ เป็นไฟ LED นะครับไฟวิ่งครับไฟวิ่งครับ นะครับไฟสวยงามครับ ไฟสวยงามครับ ตอนนี้เราผ่านหน้า ศาลหลักเมือง สุราษฎร์ธานีครับ วันนี้รถเยอะครับวันนี้รถเยอะรถเยอะหรือว่าผมออกมาไวก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ผมว่ารถเยอะครับ รถเยอะครับ บรรยากาศนะครับยามค่ำคืนนะครับในตัวเมืองสุราษฎร์ธานีครับ นะครับ วันนี้รถเยอะครับดูครับรถสวนเต็มเลยครับ ปกติไม่มีนะครับ คือคนกำลังกลับบ้านนะครับคนกำลังมุ่งออกจากเมืองครับกลับบ้านครับ กำลังกลับบ้านครับ ตอนนี้เราถึงหน้าตลาดสดนะครับ นี่ รถก็ลงของอยู่ครับนี่ นะครับ ก็ยังขายของเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าการค้าขายก็ขายได้เหมือนเดิมนะครับ แต่คนที่ ไม่ได้ขายหรือไม่ได้ทำกิจกรรมใดๆครับที่ไม่ได้รับอนุญาตครับก็แนะนำให้อยู่บ้านครับ อย่าออกมานะครับเพราะว่า ออกมาก็โดนอย่างเดียวนะครับ มีความผิดนะครับ ฝ่าฝืนนะครับฝ่าฝืนมีความผิดนะครับเพราะว่าไม่มีการเตือนแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ ริมแม่น้ำตาปีนะครับ หรือท่าเรือเกาะนะครับนี่ท่าเรือเกาะ ท่าเรือเกาะครับ ท่าเรือเกาะ ท่าเรือเกาะแม่ค้าเก็บหมดแล้วนะครับไม่มีนะครับดูครับ เห็นไหมครับ ร้านปยาขนมหวานก็เก็บแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆนะพี่นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คนที่อยู่ทางบ้านจะได้รับชมนะครับว่าในตัวเมืองสุราษฎร์นะครับในตัวเมืองสุราษฎร์เป็นยังไงครับความเงียบสงบนะครับ แล้วก็ผู้คนตื่นตัวยังไงนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งตรงไปทางตลาดศาลเจ้านะครับตลาดศาลเจ้านะครับ เส้นไปตลาดศาลเจ้าครับ ถ้าเส้นนี้รถก็จะน้อยครับ ตอนนี้รถไม่ค่อยมีครับเพราะว่าเราผ่านจุดที่รถเยอะมาแล้วนะครับ นี่ตลาดศาลเจ้าครับ เพื่อนๆพี่ๆแจ้งเวลาผมด้วยนะครับว่าตอนนี้กี่โมงแล้วนะครับ รบกวนนิดนึงครับรบกวนนิดนึงครับ ผมจะได้กะเวลาถูกจะได้ไป ได้หลายซอยนะครับ ตัวเมืองสุราษฎร์ธานีครับตอนนี้เรากำลังผ่านหน้าวัดไซนะครับ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับการถ่ายทอดสดบรรยากาศก่อนเคอร์ฟิวในตัวเมืองสุราษฎร์นะครับ นี่ตลาดศาลเจ้าครับ นะครับเขาเก็บแล้วนะครับ บรรยากาศก็จะเงียบเหงาแบบนี้ครับ นี่ครับ 3 ทุ่ม 40อ๋อมีเวลา20 นาทีครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ <laughs> มีเวลา20 นาทีเดี๋ยวผมพาไปผ่านหน้าศาลไทยนะครับ เราเลี้ยวซ้ายครับ โคลิเซียมก็โคลิเซียมไปทางศาลไทยนะครับ นี่ครับ ก็เงียบอย่างเงี้ย ไม่มีรถแล้วนะครับเนี่ย เงียบสงบครับเงียบสงบ ตอนนี้เราผ่าน หน้าเจ้าแม่กวนอิมครับ อย่าลืมนะครับข้อ แนะนำนะครับในการป้องกันตัวเรานะครับก็คือ ออกนอกบ้านนะครับใส่หน้ากากอนามัยนะครับหรือแมสนะครับเพื่อป้องกันตัวเรานะครับ จะได้ปลอดภัยนะครับจากโควิด -19 นะครับ แล้วก็เซเว่นนะครับทุกเซเว่นนะครับปิดตอน 4 ทุ่มนะครับ พอดีรถหลังมานะครับผมจะเลี้ยวไม่ได้นะครับรถมาเร็วแล้วครับ เดี๋ยวไปซอยนี้ครับ ขอบคุณพี่ที่เชียงใหม่นะครับที่บอกว่าตอนนี้ที่เชียงใหม่ 3 ทุ่ม 41 นาทีนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่แจ้งเวลาผมนะครับ ผมก็จะได้วิ่งไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะมันยังมีเวลาอยู่นะครับ บรรยากาศตัวเมืองสุราษฎร์ครับ ชมกันยาวๆไปครับ ผมจะจบไลฟ์ก่อน 4 ทุ่มนะครับตามเวลาครับตามเวลาเคอร์ฟิวครับต้องเข้าบ้านก่อนครับเพราะเวลาไลฟ์มันจะขึ้นนะครับเรามีความผิดนะครับไม่ใช่เราไลฟ์ไม่มีความผิดนะครับเรามีความผิดนะครับถ้าเกินเวลานะครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายครับไปตรงหน้าโรงพยาบาลทักษิณนะครับ เนี่ยถ้าพี่ๆแจ้งเวลาผมเนี่ยผมก็สามารถไปได้นะครับ บรรยากาศตัวเมืองสุราษฎร์ธานี ยามค่ำคืนยามค่ำคืนนะครับ ไม่มีอะไรเงียบกว่านี้อีกแล้วครับ เห็นไหมครับ อันนี้ขนาดถนนเส้นหลักนะครับที่ รถวิ่งสัญจรไปมามากมายนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะผ่านหน้าโรงพยาบาลทักษิณนะครับ ตอนนี้เราผ่านหน้าโรงพยาบาลทักษิณครับ แต่วิ่งเร็วนิดนึงครับ เราจะเลี้ยวขวานะครับ เดี๋ยวผมเลี้ยวขวานะครับ ถนนตรงหน้าสาไทยครับ สามทุ่ม 45ขอบคุณครับ เนี่ย ทุกถนนก็เงียบแบบนี้นะครับ ตอนนี้ปั๊มตรงข้างสาไทยปิดแล้วนะครับ สามทุ่ม 45ปั๊มตรงข้างสาไทยปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเลี้ยวกลับดีกว่าเพราะว่า สามทุ่ม 45ผมเวลาไม่พอครับ เข้าบ้านเลยเวลาแน่ครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่บอกเวลาคอยเตือนนะครับ เราก็ให้ชมกัน ไปเรื่อยๆครับ ก่อนถึงเวลาเคอร์ฟิวนะครับ ก็4 ทุ่มก็อยู่บ้านนะครับอยู่บ้านเปิดหนังดูนะครับนอนไม่หลับก็ฟังเพลงนะครับ <laughs> ข้อแนะนำดีๆนะครับ เราต้องช่วยกันครับ จะได้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมันหมดเวลาครับต้องเร็วนิดนึงครับ ตอนนี้เราผ่านหน้าโรงพยาบาลทักษิณนะครับรอบที่2นะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับตรงข้างอีซูซุนะครับ วิ่งเร็วนิดนึงครับ ถึงแม้ผมจะวิ่งเร็ว เพื่อนๆพี่ๆก็จะไม่ได้ยินเสียงลมนะเพราะว่าผมถ่ายทอดสดด้วยไลฟ์ยูนะครับ มันจะตัดเสียงระบบทุกอย่างเลยนะครับ ข้าง ศูนย์อีซูครับ เราก็จะไปโผล่ตรงวัดหลวงพ่อพัดครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเปลี่ยนสถานที่ไลฟ์ใหม่นะครับเป็นเริ่มจากโรงแรมไดมอนด์นะครับ รูปหัวใจดวงโตครับรูปหัวใจดวงโตครับพรุ่งนี้จะเริ่มจากนู่นนะครับ โรงแรมไดมอนด์ครับเราเลี้ยวซ้ายครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับก่อนถึงเวลาเคอร์ฟิวในตัวเมืองสุราษฎร์ธานีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่5นะครับ ที่ประกาศ พรกฉุกเฉินนะครับใช้มานะครับวันนี้เป็นวันที่5นะครับ พี่บอกว่าชมอยู่มหาสารคามขอบคุณครับ มหาสารคามก็คงเงียบเหมือนสุราษฎร์ธานีนะครับ <laughs> ทุกที่เงียบเหมือนกันหมดนะครับก็ขอบคุณนะครับตอนนี้กี่โมงแล้วเพื่อนๆพี่ๆแจ้งผมด้วยนะครับ เพราะผมจะได้รู้นะว่าผมจะจบไลฟ์สดตรงไหนนะครับ ตัวเมืองสุราษฎร์ธานีครับตอนนี้เราผ่าน หน้าตลาดศาลเจ้าครับ ไม่มีรถแล้วนะครับ ตอนนี้มอไซค์ก็เริ่มกลับบ้านแล้วนะครับ ด่านตรงหน้าวัดกลางใหม่จะตั้งตอน4 ทุ่มนะครับ แจ้งเพื่อนๆพี่ๆนะครับจะตั้งตอน4 ทุ่มนะครับไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกมานะครับ คือไม่มีความจำเป็นไม่ต้องออกมาครับ เพราะว่า คือไม่มีการอารมณ์อร่วยนะครับ จับอย่างเดียวนะครับ นี่ครับตอนนี้เราผ่านหน้าสี่แยก CDB ครับ ไฟเขียวครับ เห็นไหมครับเนี่ยรถไม่มีครับผมวิ่งอยู่กลางเลยครับ มีมอไซค์ตามหลังอยู่คันเดียวดูครับตรงเนี้ยจะ ไฟจะออกสีสวยหน่อยครับ ผ่านหน้าธนาคารกรุงไทยครับ กำลังจะผ่านตลาดสดนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับในการ ถ่ายทอดสดนะครับ ก่อนถึงเวลาเคอร์ฟิวในตัวเมืองสุราษฎร์ธานีครับเป็นภาพบรรยากาศนะครับ ผมก็จะถ่ายทอดสดให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมบ่อยๆนะครับ เนี่ยอันนี้คือตลาดสดครับนี่แม่ค้าก็ขายของเหมือนเดิมนะครับ สามทุ่ม49ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะจบไลฟ์สดตรงศาลหลักเมืองนะครับเพราะว่า สามทุ่ม49แล้วครับเดี๋ยวกลับไม่ทันครับ ตัวเมืองสุราษฎร์ธานีครับยามค่ำคืนนะครับ ตอนนี้รถก็เริ่มกลับบ้านครับถนนเริ่มเงียบนะครับ ตี 4ก็ออกมาใหม่นะครับแม่ค้าขายของก็จะออกมาซื้อของนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามเพจ ฝากกดติดตามช่อง Channel YouTube ผมด้วยนะครับปั่นทุกที่ที่มีทางครับ จะนำเสนอสาระดีๆนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมตลอดเวลานะครับ แล้วพบกับผมใหม่ได้นะครับส้มจี๊ด9ธันวาครับ ในปั่นทุกที่ที่มีทางครับ ขอบคุณครับ